สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้อ้ำอยู่ที่ภูตะลึงคาเฟ่จังหวัดนครนายกนะคะนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าไปด้านในนะคะ ไปดูชมบริเวณโดยรอบๆนะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะ ตามอ้ำมาดูชมเลยนะคะ ตามมาตามมาเลยค่ะ
ค่ะเพื่อนๆจ๋านะคะมาถึงแล้วนะคะคาเฟ่ในหุบเขานะคะ ที่ทำเรานะคะต้องตะลึงกันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เป็นบริเวณภายในร้านนะคะ นะคะเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่นะคะที่อ้ำแนะนำเลยนะคะ ซึ่งหลายๆท่านนะคะก็รู้จักนะคะ นะคะถ้ามานครนายกแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะมาเยือน นะคะคาเฟ่นะคะแล้วก็มาลิ้มลองนะคะ คาเฟ่แห่งนี้นะคะมีบรรยากาศท่ามกลางนะคะ อ้อมกอดแห่งขุนเขากันเลยทีเดียวนะคะ นะคะเมนูเครื่องดื่มและอาหารเพียบพร้อมนะคะหลากหลายทีเดียวนะคะ ที่นั่งมากมายนะคะสมกับจำนวนคนที่มาใช้บริการนะคะ อันนี้เป็นบริเวณ ภายในนะคะก็มีคนเยอะเลยนะคะ วันที่อ้ำมาก็เป็นวันเสาร์นะคะก็ หลายๆท่านนะคะก็แวะมา เที่ยวชมนะคะ ที่นี่นะคะมีนะคะเมนูเยอะแยะมากมายนะคะ มีระดับความหวานของเครื่องดื่มนะคะบริการก็ดีเยี่ยมเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะคาเฟ่นะคะที่รู้สึกประทับใจมากๆนะคะ บริเวณภายในนะคะก็ นะคะเป็นแบบนี้นะคะก็มีโต๊ะเก้าอี้นะคะรองรับ ทุกๆท่านนะคะเยอะอยู่นะคะ นะคะก็มีเยอะเลยนะคะชอบแบบไหนนะคะ นะคะของกินนะคะ นะคะ มีขนมนะคะ นะคะก็ เมนูต่างๆนะคะก็มีเมนูให้เราเลือกด้วย ขนมนะคะต่างๆนะคะขนมเค้กนะคะ ชอบแบบไหนนะคะรสอะไรนะคะ มีต้อนรับนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับวันหยุดวันดีๆนะคะก็ ชาร์จแบตบ้างนะคะพักบ้างอะไรบ้างนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณนะคะ ทางเข้านะคะ ค่ะ เป็นบริเวณทางเข้าบริเวณโดยรอบๆนะคะ ซึ่งเต็มไปด้วยนะคะ โอ้โหนะคะ ก็เชิงเขานะคะ ก็หุบเขานะคะ สวยงามมากๆนะคะ บรรยากาศนะคะ ดีเยี่ยมนะคะ บริเวณที่จอดรถก็กว้างขวางนะคะ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นนะคะ ด้านบนนะคะ ค่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับ โอ้ ภูเขาลำเนาไพรนะคะ ธรรมชาติที่สวยงามนะคะ อยู่บนเชิงเขานะคะ แล้วก็ยกสูงขึ้นมานะคะ เราก็จะได้เห็นวิวนะคะ ได้มีการทำเป็นเหมือนหอคอยนะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ก็จะเขียนแบบนี้เลยนะคะ ภูตะลึงคาเฟ่นะคะ สามารถนะคะมาถ่ายรูปนะคะ เซลฟี่นะคะ ด้านนอกนะคะก็จะ กว้างขวางแบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นนะคะวิวทิวทัศน์นะคะ สวยงามมากๆนะคะ อาจจะ สั่งกาแฟน้ำนะคะ แล้วก็ออกมาทานข้างนอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ เซลฟี่นะคะ นะคะ เพราะว่าทางร้านนะคะ ก็จัดมุมต่างๆนะคะ ให้เราได้ดูชมนะคะ แล้วก็ มีหอคอยลอยฟ้านะคะ สามารถปีนขึ้นไปชมวิวด้านบนได้อีกด้วยนะคะ กับวันดีๆที่มีความหมายนะคะ ก็ นะคะ อย่าลืมนะคะ แวะเวียนมาเที่ยวชมได้นะคะ กับธรรมชาติที่สวยงามนะคะ แล้วก็มา พักบ้างอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ซึ่งทางร้านก็ได้จัดแต่งเอาไว้หลายมุมทีเดียวนะคะ จัดแต่งมุมต้นไม้ชนิดต่างๆนะคะ แคนตัสนะคะ นะคะ หลายสายพันธุ์กันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อตกแต่งให้บรรยากาศ ด้านนอกนะคะ ก็ดูสบายตานะคะ ซึ่งที่ร้านภูตะลึงนครนายกนี้นะคะ ก็ อยู่บนภูเขาจริงนะคะ เหมือนชื่อร้านเลยนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ แล้วก็วิวสวย ลูกค้าก็เยอะเช่นกันนะคะ ถ้าเป็นวันหยุดนะคะ ก็ ค่อนข้างจะหนาแน่นหน่อยนะคะ แต่ก็พอที่จะมีที่นั่งนะคะ อาหารรสชาติก็ใช้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ นะคะ เราเดินขึ้นมานะคะ แล้วก็ มาถ่ายรูปเซลฟี่นะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนหอคอยนะคะ เดินขึ้นมานะคะ เราก็จะ เห็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะ สวยงามมากๆนะคะ มองออกไปนะคะ วิวทิวทัศน์นะคะ ค่ะ ด้านล่างนะคะ ก็ที่จอดรถเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบนหอคอยนะคะ ก็ เป็นอีกหนึ่งมุมนะคะที่ น่าสนใจมากๆนะคะ หลายๆท่านมาแล้วก็จะขึ้นมาถ่ายรูปด้านบนนะคะ หลายๆท่านนะคะก็มา แล้วนะคะ ก็จะไม่พลาดเลยนะคะ ที่จะต้องเซลฟี่กันเลยทีเดียวนะคะ อ้ำเห็นนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ก็เดี๋ยวมาตามรับชมใหม่นะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้บายบายก่อนค่ะ